บางเทื่อเฮาก็บ่อยากให้อันพืชผักเฮามันห่างเนาะค่ะเนาะอยากให้มันเกิดเสมอนะคะนั่นแหละ อันเฮาก็ต้องเพาะเพาะเพื่อไว้นำประมาณจักสองถาดเนาะค่ะเนาะสองถาดดินจังซี่นี่บ่มีการเหี่ยวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำคัญแต่เวลาเพิ่นกำลังงอกมาจังซี่นี่สิเหี่ยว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 ไอ้ เหี่ยวตายนะคะที่นี่เฮาก็ต้อง เอาไปแซมนะคะไปแซมไปซ่อมเนาะค่ะเนาะบางเทื่อถ้าฝนรินๆจังซี่ไปเพาะมันจะเอาออกยากเนาะค่ะมันบ่ค่อยมีรากนะคะ <laughs> เราใส่สามเม็ดเลยค่ะนี่ค่ะ เพาะเพาะไว้ปลูกนะคะ เพาะไว้ซ่อมแซมเนาะเพราะว่าขอบคุณได้หลายด้วยจ้ามาเว้ามาโสซื่อๆดอกค่ะอันวิธีการเพาะบักแตงเนาะค่ะเนาะเอาไปแซมไปสามเนาะค่ะบ่ต้องสามเม็ดเนาะค่ะเนาะถ้าสามเม็ดมันจะบ่ทันกันนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะก็อยากอันนี้แน่อยู่ค่ะ ดินมันร้อนเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อแม่นั่นหาบน้ำหดจ้ะ <laughs> เพราะว่าอยากให้หน้าดินเพิ่นเปียกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าฝนรินๆจังซี่นี่กำลังรินอยู่กำลังงอกกำลังงอกขึ้นงามๆกำลังสิขึ้นเป็นใบน้อยๆกำลังงามๆนี่ แดดมานี่มันสิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นดินเหนียวบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นดินอันทรายนั่นมามามานี่ที่หลังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเฮาเพาะไว้จังซี่มันสิมีโอกาสว่า บักแตงเฮาน่ะมันสิ มันสิทีดีนะคะ <laughs> ถ้าเฮาบ่มามามานี่ที่หลังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเฮาเพาะไว้จังซี่มันสิมีโอกาสว่า บักแตงเฮาน่ะมันสิ มันสิทีดีนะคะ <laughs> ถ้าเฮาบ่มันงอกขึ้นมาปุ๊บจังซี่นี่ เฮาก็เปิดสายน้ำหยดจริงอยู่น้ำมันก็แช่จริงอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าถ้าเฮาไปซ่อมเม็ดหรือว่ารู้ๆว่าตรงนี้มันมันมันบ่เกิดแล้วว่าเท่านี้ พอเฮาไปซ่อมเม็ดมันจะบ่ทันกันนะคะแต่ว่าถ้าเฮาซ่อมต้นจังซี่นี่มันจะทันกันเสมอ อันนี้แม่นั่นใส่ก่อนแล้วแม่นั่นก็เลยอัน มาพอทีหลังโอ้ถ้าถ้าเฮาไปซ่อมเม็ดหรือว่ารู้ๆว่าตรงนี้มันมันมันบ่เกิดแล้วว่าเท่านี้ พอเฮาไปซ่อมเม็ดมันจะบ่ทันกันนะคะแต่ว่าถ้าเฮาซ่อมต้นจังซี่นี่มันจะทันกันเสมอเกือบสิอยู่ทุกต้นนะคะ <laughs> พอแล้วนะคะออกหัก ปลูกแล้วแหละค่ะแต่เอาไว้น้อยนึงเนาะค่ะเนาะ อันเพื่อเพื่อว่าเฮาเพาะไว้แล้วเวลานี้ เวลาเฮามันมันตัวแน่มันเกิดขึ้นมามันกำลังงอกกำลังงอกขึ้นงามๆกำลังสิขึ้นเป็นใบน้อยๆกำลังงามๆนี่ แดดมานี่มันสิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นดินเหนียวบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นดินอันทรายนั่นนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเพาะเม็ดแตงกันนะคะมื้อนี้ค่ะ เม็ดแตงค่ะเม็ดแตงมาไว้แล้ว อันอาขอบคุณได้หลายด้วยจ้ามาเว้ามาโสซื่อๆดอกค่ะอันวิธีการเพาะบักแตงเนาะค่ะเนาะเอาไปแซมไปสามเนาะค่ะบ่ต้องสามเม็ดเนาะค่ะเนาะถ้าสามเม็ดมันจะบ่ทันกันนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะกำลังงอกกำลังงอกขึ้นงามๆกำลังสิขึ้นเป็นใบน้อยๆกำลังงามๆนี่ แดดมานี่มันสิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นดินเหนียวบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นดินอันทรายนั่นมันก็อยากอันนี้แน่อยู่ค่ะ ดินมันร้อนเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อแม่นั่นหาบน้ำหดจ้ะ <laughs> เพราะว่าอยากให้หน้าดินเพิ่นเปียกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าฝนรินๆจังซี่นี่กำลังรินอยู่หรือสามถาดจังซี่นะคะนั่นแหละ สามถาดสี่ถาดค่ะ เอาเอาแกบเผานะคะเพาะด้วยแกบเผาเนาะมันงอกขึ้นมาปุ๊บจะสี่นี่ เขาก็เปิดสายน้ำหยดจริงอยู่น้ำมันก็แช่จริงอยู่จ้ะแต่ว่ากำลังงอกกำลังงอกขึ้นงามๆกำลังสิขึ้นเป็นใบน้อยๆกำลังงามๆนี่ แดดมานี่มันสิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นดินเหนียวบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นดินอันทรายเนี่ยมันงอกขึ้นมาปุ๊บจะสี่นี่ เขาก็เปิดสายน้ำหยดจริงอยู่น้ำมันก็แช่จริงอยู่จ้ะแต่ว่าหา มันสิเฮ็ดให้ไอ้ ให้แดดนะคะแดดแดดล้นเนาะค่ะแดดเฉาพูดง่ายๆเถอะ อันบางเทื่อแม่นั่นปลูกไปจะสี่นี่ อันบักแตงกากับพูดได้หลายได้จ้ามาเว้ามาโสซื่อๆดอกค่ะอันวิธีการเพาะบักแตงเนาะค่ะเนาะเอาไปแซมไปสามเนาะค่ะบ่ต้องสามเม็ดเนาะค่ะเนาะถ้าสามเม็ดมันจะบ่ทันกันนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะดินจังซี่นี่บ่มีการเหี่ยวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำคัญแต่เวลาเพิ่นกำลังงอกมาจังซี่เกือบสิอยู่ทุกต้นนะคะ <laughs> พอแล้วนะคะออกหัก สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเพาะเม็ดแตงกันนะคะมื้อนี้ค่ะ เม็ดแตงค่ะเม็ดแตงมาไว้แล้ว อันพอแล้วเวลาเวลาเวลาอัน เวลาเขาเกิดขึ้นมาจะสีมันกับบ่ทันกันเนาะค่ะถ้าเขาปลูกลงดินปุ๊บเขาก็มาเพาะไว้เลยสักสองสามถาดจังซี่นะคะนั่นเลยถ้ามันงอกขึ้นมาปุ๊บจะสีนี่ เขาก็เปิดสายน้ำหยดจริงอยู่น้ำมันก็แช่จริงอยู่จ้ะแต่ว่าพอแล้วเวลาเวลาเวลาอัน เวลาเขาเกิดขึ้นมาจะสีมันกับบ่ทันกันเนาะค่ะถ้าเขาปลูกลงดินปุ๊บเขาก็มาเพาะไว้เลยสักสองสามถาดจังซี่นะคะนั่นเลยว่าบางเทื่อเขาก็บ่อยากให้อันพืชผักเขามันห่างเนาะค่ะเนาะอยากให้มันเกิดเสมอนะคะนั่นแหละ อันเขาก็ต้องเพาะเพาะเพื่อไว้นะประมาณจักสองถาดเนาะค่ะเนาะสองถาดไปเพาะมันจะเอาออกยากเนาะค่ะมันบ่ค่อยมีรากนะคะ <laughs> เราใส่สามเม็ดเลยค่ะนี่ค่ะ เพาะเพาะไว้ปลูกนะคะ เพาะไว้ซ่อมแซมเนาะเพราะว่ายังดีได้บางบางหลุมที่มันเหี่ยวไปเลยนี่ประมาณจักสามสามหลุมสี่หลุมจะสี่ก็สี่ได้ได้ค่ะสามหลุมสองหลุมสามหลุมจะสี่นะคะก็ต้องแซมต้นมันแซมต้นมันจะเกิดทันเนาะค่ะเวลาแซมเฮาขุดแล้วเฮาเอาฝุ่นใส่ข้างล่างแล้วเฮาก็เอาอัน เอาเบี้ยมันลงเลยจะสีนี่มันสิงามทันกันเร็วจ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแล้ว ปลูกแล้วเลยล่ะค่ะประมาณเท่าไหร่แล้วยี่สิบร่องนี่แหละค่ะแต่ปีนี้ก็เลยมามาเพาะไว้เนาะแต่ส่วนมากก็ถ้าถ้าตรงไหนที่มันเว้นมันกำลังงอกกำลังงอกขึ้นงามๆกำลังสิขึ้นเป็นใบน้อยๆกำลังงามๆนี่ แดดมานี่มันสิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นดินเหนียวบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นดินอันทรายเนี่ยว่าบางเทื่อเฮาก็บ่อยากให้อันพืชผักเฮามันห่างเนาะค่ะเนาะอยากให้มันเกิดเสมอนะคะนั่นแหละ อันเฮาก็ต้องเพาะเพาะเพื่อไว้นะประมาณจักสองถาดเนาะค่ะเนาะสองถาด ปลูกแล้วแหละค่ะแต่เอาไว้น้อยนึงเนาะค่ะเนาะ อันเพื่อเพื่อว่าเฮาเฮาเพาะไว้แล้วเวลานี่ เวลาเฮามันมันตัวแน่มันเกิดขึ้นมามันแล้ว ปลูกแล้วเลยล่ะค่ะ ประมาณเท่าไหร่แล้วยี่สิบร่องนี่แหละค่ะ แต่ปีนี้ก็เลยมามาเพาะไว้เนาะแต่ส่วนมากก็ถ้าถ้าตรงไหนที่มันเว้นมันว่าบางเทื่อเฮาก็บ่อยากให้อันพืชผักเฮามันห่างเนาะค่ะเนาะอยากให้มันเกิดเสมอนะคะนั่นแหละ อันเฮาก็ต้องเพาะเพาะเพื่อไว้นะประมาณจักสองถาดเนาะค่ะเนาะสองถาดนี่ฝนกำลังรินนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอืมถ้าถ้าฝนรินๆจังซี่นี่ถ้าอยู่ประมาณถ้ามันเกิดได้ประมาณจักสองมื้อเนาะค่ะสามมื้อฝนอาหาร มันสิเฮ็ดให้ไอ้ ให้แดดนะคะแดดแดดร่นเนาะค่ะแดดเฉาพูดง่ายๆเถอะ อันบางเทื่อแม่นั่นปลูกไปจังซี่นี่ อันบักแตงก็นี่ ถ้าฝนรินแบบซี่นี่โอ้ย คักปานหยังเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฝนรินๆนี่โอ้ยเกิดดี เกือบสิบ่ตายเนาะจ้ะนี่ พืชเพิ่นอ่อนนะคะก็สิเฮ็ดให้เหี่ยว ทีนี้เฮาก็มาเพาะไว้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแต่ว่าใส่สามเม็ดเนาะค่ะ ถ้าใส่สองเม็ดหรือเม็ดหนึ่งจะสี่นี่เวลาเฮาเอาออกหรือสามถาดจะสี่นะคะนั่นแหละ สามถาดสี่ถาดค่ะ เอาเอาแกบเผานะคะเพาะด้วยแกบเผาเนาะนี่ พืชเพิ่นอ่อนนะคะก็สิเฮ็ดให้เหี่ยว ทีนี้เฮาก็มาเพาะไว้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแต่ว่าใส่สามเม็ดเนาะค่ะ ถ้าใส่สองเม็ดหรือเม็ดหนึ่งจะสี่นี่เวลาเฮาเอาออกมันงอกขึ้นมาปุ๊บจะสี่นี่ เฮาก็เปิดสายน้ำหยดจริงอยู่น้ำมันก็แช่จริงอยู่จ้ะแต่ว่าเกิดทันเนาะค่ะเวลาแซมเฮาขุดแล้วเฮาเอาฝุ่นใส่ทั้งล่างแล้วเฮาก็เอาอัน เอาเบี้ยมันลงเลยจะสีนี่มันสิงามทันกันเร็วจ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้แม่นั่นใส่ก่อนแล้วแม่นั่นก็เลยอัน มาเพาะทีหลังโอ้ถ้าถ้าเฮาไปซ่อมเม็ดหรือว่ารู้ๆว่าตรงนี้มันมันมันบ่เกิดแล้วว่าเท่านี้ พอเฮาไปซ่อมเม็ดมันจะบ่ทันกันนะคะแต่ว่าถ้าเฮาซ่อมต้นจังซี่นี่มันจะทันกันเสมอค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย กำลังงอกกำลังงอกขึ้นงามๆกำลังสิขึ้นเป็นใบน้อยๆกำลังงามๆนี่ แดดมานี่มันสิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นดินเหนียวบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นดินอันทรายนั่นอาหาร มันสิเฮ็ดให้ไอ้ ให้แดดนะคะแดดแดดร่นเนาะค่ะแดดเฉาพูดง่ายๆเถอะ อันบางเทื่อแม่นั่นปลูกไปจังซี่นี่ อันบักแตงก็มามานี่ที่หลังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเฮาเพาะไว้จังซี่มันสิมีโอกาสว่า บักแตงเฮาน่ะมันสิ มันสิทีดีนะคะ <laughs> ถ้าเฮาบ่แล้ว ปลูกแล้วเลยล่ะค่ะ ประมาณเท่าไหร่แล้วยี่สิบร่องนี่แหละค่ะ แต่ปีนี้ก็เลยมามาเพาะไว้เนาะแต่ส่วนมากก็ถ้าถ้าตรงไหนที่มันเว้นมันแล้ว ปลูกแล้วเลยล่ะค่ะ ประมาณเท่าไหร่แล้วยี่สิบร่องนี่แหละค่ะ แต่ปีนี้ก็เลยมามาเพาะไว้เนาะแต่ส่วนมากก็ถ้าถ้าตรงไหนที่มันเว้นมันค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่ฝนกำลังรินนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอืมถ้าถ้าฝนรินๆจังซี่นี่พายุประมาณถ้ามันเกิดได้ประมาณจัก สองมื้อเนาะค่ะสามมื้อฝนก็อยากอันนี้แน่อยู่ค่ะ ดินมันร้อนเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อแม่นั่นหาบน้ำหดจ้ะ <laughs> เพราะว่าอยากให้หน้าดินเพิ่นเปียกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าฝนรินๆจังซี่นี่กำลังรินอยู่เลยนะคะ นั่นแหละมันมันก็ต้องมีการเหี่ยวเฉาแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นพืชที่อ่อนแอ จ้ะอ่อนแอหลาย ถ้าถ้ามันถ้าถ้าสามถาดจังซี่นะคะนั่นแหละ สามถาดสี่ถาดค่ะ เอาเอาแกบเผานะคะเพาะด้วยแกบเผาเนาะก็ยังดีได้บางบางหลุมที่มันเหี่ยวไปเลยนี่ประมาณจักสามสามหลุมสี่หลุมจังซี่ก็สิได้เด้ค่ะสามหลุมสองหลุมสามหลุมจังซี่นะคะก็ต้องแซมต้นมันแซมต้นมันจะเกิดทันเนาะค่ะเวลาแซมเฮาขุดแล้วเฮาเอาฝุ่นใส่ข้างล่างเฮาก็เอาอัน เอาเบี้ยมันลงเลยจังซี่นี่มันสิงามทันกันเร็วจ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้ามาเว้ามาโสซื่อๆดอกค่ะอันวิธีการเพาะบักแตงเนาะค่ะเนาะเอาไปแซมไปสามเนาะค่ะบ่ต้องสามเม็ดเนาะค่ะเนาะถ้าสามเม็ดมันจะบ่ทันกันนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะว่าบางเทื่อเฮาก็บ่อยากให้อันพืชผักเฮามันห่างเนาะค่ะเนาะอยากให้มันเกิดเสมอนะคะนั่นแหละ อันเฮาก็ต้องเพาะเพาะเพื่อไว้นำประมาณจักสองถาดเนาะค่ะเนาะสองถาดเกือบสิอยู่ทุกต้นนะคะ <laughs> พอแล้วนะคะออกหากพอแล้วเวลาเวลาเวลาอัน เวลาเขาเกิดขึ้นมาจะสีมันกับบ่ทันกันเนาะค่ะถ้าเขาปลูกลงดินปุ๊บเขาก็มาเพาะไว้เลยสักสองสามถาดจังซี่นะคะนั่นเลยกำลังงอกกำลังงอกขึ้นงามๆกำลังสิขึ้นเป็นใบ